สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้เรามาพบกับสมการครบ 2 ตัวล่างใหม่ของงวดที่แล้ว ถือว่าเป็น 2 ตัวล่างเก่าของงวดนี้นะคะ โดยสถิติเนี่ย งวดก่อนเนี่ยเราย้อนไปให้ชมเนี่ยก็คือว่า 7 งวด งวดถัดไปเป็นวันที่ 30 ธันวานะคะ ก่อนอื่นเรามาดูผลการคำนวณของงวดที่ผ่านมาก่อน งวดที่ผ่านมาออก 757 และ 85 757 และ 85 ซึ่งตรงนี้ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่า ล่างนะคะ อันนี้เป็นสมการล่างก็จะมี 85 มาล่าง แถมเลข 7 ที่เป็นพ่วงผลพ่วงของบนก็คือ 757 นะแถม 3 ตัวบนด้วย อันนี้สถิติย้อนหลังเราจะไม่ย้อนให้รับชมแล้วนะคะ ซึ่งเราได้คำนวณไปแล้วในงวดที่ผ่านมา โดยสูตรเนี่ยเราใช้หลัก10บน บวกหลักหน่วยล่างบวก3บวก2บวก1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 จะมีสมการทั้งหมดอยู่ 6 ตัวนะทีนี้เรามาดูของงวดต่อไป งวดถัดไปเป็นวันที่เท่าไหร่เอ่ย 30 ธันวานะ งวดนี้จะออกไวนิดนึงนะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ละคริสต์มาสนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงคิดสิ่งใดสมมุ่งมา่ปรารถนาใครนะคะ ประกอบกิจการงานใดก็ขอให้เจริญก้าวหน้า ทำงานก็ขอให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศได้เลื่อนเงินเดือนด้วยนะคะเลื่อนแต่ขั้นแต่ยศไม่ไหวนะคะ เลื่อนเงินเดือนให้ด้วยเด้อ <laughs> ได้รับโบนัสเยอะๆนะคะ แล้วก็เก็บไว้ด้วยนะคะ ใช้ยามจำเป็นนะคะอย่าไปฟุ่มเฟือยทีนี้เรามาดูแนวทางในการวิเคราะห์ของเรา หลัก10บนบวกหลักหน่วยล่างของงวดต่อไป5บวก5ได้10 10บวก3เป็น13ใส่3 3บวก2ได้5เดินหน้าไป6 7 8 9อ้าว ขึ้นมาจบไวแท้หรอคะฮะทำไมมันไปจังเลยเดี๋ยวเราจะเอาส่วนประกอบของสูตรรองเท้ามาใส่ลองเป็นตัวเทียบให้คุณดูนะ หลักร้อยบวกกับหลัก หน่วยบนนะรองเท้าก็จะเป็น4ในฉันดูหน้าจอเดี๋ยวฉันตั้งกล้องสูงอ่ะ4 5 6นะคะ7 8 9 0 1 2และ3เราก็จะกากบาทตัวที่ไม่เอาออกนะคะก็จะเหลือเพียงแค่4 5 2 6 7 8 9ซึ่งตรงนี้เนี่ย4 5 6 7 8 9 0 1 2 3เราจะเห็นว่า คลิปวิดีโอก่อนที่ดิฉันเอาเด่นมาทับเนี่ย มาคัดเนี่ยในคอมพิวเตอร์เนี่ย มันจะชนที่เลข 9 ตัวเดียวใช่ไหม แต่ในสูตรเด่นมันมีประกอบด้วย 3 กับ 0 ด้วย อันนี้ก็ 3 อันนี้นะคะ แต่ตัวสูตรเนี้ยมี 3 เข้ามานะ ดังนั้นถ้าใครอยากจะแบบว่า อยากจะคีปเด่นไว้อีก คีปเด่นก็ไม่ได้ มันเยอะใช่ไหมล่ะ หมายความว่าในภายในสูตรเนี้ยนะ คุณก็เอาแค่เพียงแค่สูตรใครสูตรมันนี่แหละนะคะ คุณก็มาดูตัวเทียบตรงนี้นะคะ ตัวไหนเหมือนตัวไหนต่างอย่างไร คุณก็ลองมาดู อันนี้ก็คือเพียงแค่แนวทางในการวิเคราะห์นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่อาจทราบว่าสมการไหนจะมาทั้งสิ้น เห็นคลิปมันสั้นก็เลยนำมาย้ำที่สูตรรองเท้าเข้ามาเพื่อการเปรียบเทียบนะคลิปนี้ฝากลาไว้เพียงเท่านี้เผื่อเราจะได้ไปสมการอื่นไปหน้า ขอขอบพระคุณมากที่มารับชม Merry Christmas ล่วงหน้านะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดสมมุ่งมา่ปรารถนานะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่ ใครไม่ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆดีๆ ก็ขอให้ เริ่มต้นทำในสิ่งที่ดีแล้วก็ประสบผลสำเร็จในที่สุดนะคะ เจริญก้าวหน้าในทุกคนนะ ขอบพระคุณอีกครั้งที่รับชมสำหรับคลิปนี้ฝากลาเท่านี้ก่อนสำหรับงวดวันที่ 30 ธันวา แนวทางเพื่อการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ